เออจริงๆแล้วสี่สี่ท่านข้างล่างเนี่ยมหาอุเทนเองพระสันติเองทนายอนันตชัยเองแล้วก็ทางดอกเตอร์ณัฐเองนี่ต้อง ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองแล้วนะว่าทำไมตัวเองยังใช้พรหมวิหารไม่ได้เนาะยังมีจิตผูกพยาบาททั้งๆที่บอกว่าตัวเองมีความรู้ทางด้านพุทธศาสตร์เนาะ เออกลายเป็นเมตตาเทียมเนาะเมตตาเทียมกรุณาเทียม เออไอ ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีเทียมก็คือมุทิตาเทียม <laughs> เออ ของเทียมนี่เออจริงๆต้อง ต้องกลับมาเช็คพรหมวิหารสี่แล้วว่า มันมันมันเป็นมันเป็นของแท้หรือของเทียมเนาะ เออคุณณวัฒน์กับคุณแอนจักรพงศ์นี่โอ้โหให้ A บวก เนี่ยเนาะถ้าเป็น เอ่อคะแนนสอบในมหาลัยนี่ให้ A บวกเลยไม่ใช่ A ธรรมดานะ เออ มองแล้วชื่นใจอะเนาะโอ้ย เห็นแล้วก็มันเป็นข่าวที่น่าชื่นใจ ก็หวังว่านะว่าทางดอกเตอร์ณัฐเองเนาะที่บอกว่ามีความรู้ทางพระไตรปิฎก จบ สุดๆความรู้สูงสุดเนาะเออ ต้องต้องกลับมาพิจารณาว่าเออมันตัวเองมีพรหมวิหารสี่แท้หรือของเทียม <laughs> เออ ทาง ทางมหาวิทยาลัยด้วยเนาะปริญญาเก้าเนาะเอออย่าให้มี ไอ้พรหมวิหารสี่เทียมแล้วกัน คือ ไม่รู้ผมมองว่าถ้า ถ้า จัดการเรื่องของไอ้ตัวรักโกรธขี้เกียจซึมเศร้าเนาะฟุ้งซ่านลังเลสงสัยไอ้ตัวนิวรณ์ห้าเนี่ยกำจัดทิ้งได้เนาะ ปัญญามันจะกลับมาสดใสเนาะ เออเนี่ยต้อง สี่คนข้างล่างเนี่ยสี่ท่านเนี่ยต้อง ต้องปรับปรุงเรื่องเรื่องเรื่องของตัวนิวรณ์ห้าด่วนเนาะ <laughs> เออ ก็ เห็นภาพแล้วก็อยากจะมาคุยให้ทุกคนชื่นใจเหมือนเหมือนกันนะไปพร้อมๆกัน แต่ ในส่วนของ เรื่องของการเผยแผ่ธรรมของของท่านอาจารย์เบียร์เราก็อนุโมทนาอยู่แล้วครับเพราะว่าท่านก็เสียสละมากเนาะ ตอนนี้ท่านก็ หลุดออกจากการเป็นบุคคลล้มละลายแล้วนะทุกคนรู้ไหม
ตอนนี้ปู่กำลังไลฟ์ติอาจารย์อยู่อะครับโอ้ยปล่อยเขาไลฟ์ไปเถอะมึงก็ไม่ต้องไปสนใจ ใครอยากดูก็ดูใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู ไม่ต้องไปซีเรียสเขาจะติปล่อยให้เขาติไปเถอะกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะกูก็ไม่ได้ฟังติกูไปกูก็ไม่รู้เรื่อง อยากติกูเดินมาติกูต่อหน้านี่ ติลับหลังกูไม่รู้เรื่องหรอกกูจะรู้เรื่องอะไรกูไม่ได้มีเวลาฟัง กูจะเอาเวลาที่ไหนมาฟังก่อนเวลากูจะพักผ่อนจะไม่มีพรุ่งนี้กูตื่นตีสาม เดินทางไปนครศรีธรรมราช มึงว่ากูมีเวลามานั่งฟังชาวบ้านด่ากูเหรอไม่มีหรอก เสียเวลากลัวเวลาไปใช้ชีวิตกูมีมีคุณค่าไม่มีเวลามานั่งให้ค่าการด่าของใคร ชีวิตพวกมึงก็มีคุณค่าอย่าไปให้ค่ากับคำด่าของใครจำไว้ ชีวิตมึงมีค่ากว่าคำด่าของชาวบ้าน ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคำใส่ร้ายป้ายสีนินทาชาวบ้าน ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนใส่ร้ายป้ายสีดีสีตีเป่าเสียดสี ยุยงตะแคงด้วยคนชาวบ้านเขาตีกันต่อยกันทะเลาะกันชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนที่พูดแบบนั้น ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนที่ด่ามึงเกลียดมึงติมึงนินทาว่าร้ายมึงใส่ร้ายป้ายสีมึงตำหนิติติงมึง ด้วยเจตนาไม่ดีนะเจตนาดีกว่าอนุโมทนาเจตนาไม่ดีก็รับผลของการกระทำ ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนพวกนั้นชีวิตกูก็มีคุณค่ามากกว่าคนพวกนั้น ดังนั้นกูไม่จำเป็นต้องสนใจเพราะชีวิตคนที่กูต้องไปสอนธรรมะมีค่ามากกว่าพวกมัน คนที่กูควรจะการสนใจคือคนที่ได้ฟังธรรมจากกูต่อหน้าต่อตาก็ดีต่อการไลฟ์สดก็ดีชีวิตคนพวกนี้มีคุณค่ามากกว่าคนที่ด่ากู เพราะอะไรเพราะมันฟังกูไงมันเลยมีคุณค่าสำหรับกูมากกว่าพวกมัน แต่ส่วนใครจะฟังพวกมันที่ชอบด่าชอบติ ชอบใส่ร้ายป้ายสีชอบเสียดสีก็ฟังไปเชิญ มันก็มีค่าสำหรับมึงแค่นั้นเองแต่กูไม่สนใจของพวกนี้เสียเวลาชีวิต กูไม่มีเวลามานั่งดูใครด่ากูหรอกเสียเวลา มึงจะไปนั่งฟังคนด่ามึงทำไมวะ กูถามแค่เนี้ย เพื่อ ไม่ต้องไปฟังเขาด่ามึงเขาด่ากูมึงไม่ต้องไปฟังเสียเวลามึงฟังมันมันก็พูด มึงไม่ฟังมันมันจะพูดให้ใครฟังอ่ะ ก็มึงไปฟังมันเองอ่ะมันก็เลยพูดไม่หยุดไงมึงอยากให้มันหยุดพูดใช่ไหมมึงเลิกฟังมันสิมึงเลิกฟังมันได้เมื่อไหร่มันก็หยุดพูดมันนั้นอ่ะ เพราะมันไม่รู้จะพูดกับใครไงมันจะพูดกับใครทุกวันนี้ยังไม่มีใครฟังมันเลย คนเข้าไปดูมันทีสี่สิบห้าสิบคนมึงว่าใครฟังมันอ่ะ อีกคนที่ฟังมันสี่สิบห้าสิบคนหกสิบหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบคนใครฟังมันอ่ะก็มึงไง มันจะมีใครก็มีพวกมึงนะไงเข้าไปสารแหน่ฟังเขาอ่ะนะ มึงไปฟังมันเองก็คนที่ดูมันตาแดงๆอยู่กับพวกมึงเท่านั้นน่ะ